มานพลีลาฮีรันนะครับ จากบริษัท Extreme Advance นะครับ เป็นบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างร้านค้าครับ บริษัท Extreme Advance เนี่ยเป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในการทำร้านค้าโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจะรู้เหตุผลว่าเราควรจะวางระบบอะไรอยู่ตรงไหนนะฮะ ควรใช้วัสดุอะไรให้เหมาะกับงาน เราให้คำปรึกษาตั้งแต่ดูพื้นที่และก็ออกแบบนะครับ ในการออกแบบเนี่ยเราจะให้ทางลูกค้าเนี่ยได้เห็นภาพทั้งหมดเลยว่าการใช้งานของแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง คุณจะเห็นเลยว่าเคาน์เตอร์ขายคุณอยู่ตรงไหน ที่เก็บเงินคุณอยู่ตรงไหน พื้นที่นั่งเพื่อต้อนรับลูกค้าอยู่ตรงไหน ที่ร้านคุณจุคนได้กี่คน ถ้าคุณเลือกช่างที่ไม่ได้มาตรฐานและไม่มีคุณภาพ สิ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือ หนึ่ง งานไม่เสร็จตามกำหนดเวลา ข้อสองคือเขาแอบเปลี่ยนสเปคของวัสดุก่อสร้าง ซึ่งทำให้การใช้งานเนี่ยเปลี่ยนไปไม่คงทนถาวรเหมือนตามที่เรากำหนดไว้ ข้อสาม คุณอาจจะโดนทิ้งงานนะครับ คุณอาจจะเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นกับบริษัทที่ได้คุณภาพมาตรฐาน ถ้าหากคุณไปใช้ผู้รับเหมา อย่างเช่นคนออกแบบคนหนึ่งนักก่อสร้างคนหนึ่งคนทำไฟคนหนึ่งคนแอร์คนหนึ่งคุณอาจจะได้ร้านออกมาที่ไม่ลงตัวนะครับ อาจจะเสร็จไม่ทันเวลา หรืออาจจะช่างจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ซึ่งทุกอย่างเราจะดูแลให้ทั้งหมด และจะรวบรวมทุกอย่างอยู่ที่เราคนเดียว บริษัท Extreme Advance เราทำธุรกิจก่อสร้างร้านค้ามาแล้วประมาณ เจ็ด ปี ซึ่งมีลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจอย่าง ซี เจ Express มิสเตอร์ ดี ไอ วาย Cafe Maison แล้วก็ฮั่วเซ่งฮง คาเฟ่เดียโล ซึ่งลูกค้าเหล่านี้ให้ความไว้วางใจให้งานเราอยู่ตลอดเวลานะครับ